ครับโอเคครับก็สวัสดี นักเรียนชั้นระดับม สอง อีกครั้งนึงนะครับทุกห้องเลยตั้งแต่ห้องที่ ทับหนึ่งถึงม สองทับเจ็ดนะครับ วันนี้ก็เป็น งานชิ้นที่สองนะครับนะงานชิ้นแรกเนี่ยก็ใช้เวลาไม่เยอะนะครับประมาณถ้าเรียนทำจริงๆก็ประมาณสัก ยี่สิบนาทีนะครับเพราะไปว่าเป็นการร่างเส้นเฉยๆนะครับวันนี้ก็เป็นผลงานชิ้นที่สองนะครับที่คุณครูจะให้นักเรียนทำนะครับก็เป็นการ ใช้รูปร่างพื้นฐานนะครับ ในการเขียนภาพการ์ตูนเนี่ยรูปร่างพื้นฐานก็คือรูปร่าง วงกลมนะครับส่วนใหญ่เนี่ยในการร่างใบหน้าร่างเค้าโครงส่วนต่างๆนะครับ ก็ ครูจะให้นักเรียนร่างวงกลมนะครับ หลายขนาดนะครับตั้งแต่ขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กนะครับนักเรียนร่างให้กลมที่สุดนะครับอ่าเนี่ยฝึกฝึกมือนะครับฝึกมือแล้วก็ฝึกการร่างให้กลมด้วยนะครับอ้ามนักเรียนใช้เครื่องมือนะครับใช้เครื่องมือใช้วงเวียน ใช้อ่า อ่า ตายแก้วอะไรเนี้ยนะครับที่เป็นวงกลมห้ามนะครับเราต้องครูก็ต้องการนักเรียนฝึกนะครับร่างให้เป็นวงกลมนะครับ อ่า อันดับแรกครับอุปกรณ์นะครับที่เราจะต้องทำงานชิ้นนี้นะครับหนึ่งก็จะเป็นกระดาษร้อยปอนด์นะครับขนาด เอ สาม นะครับ นะนักเรียนคงจะ มีบ้างแล้วนะครับกระดาษร้อยปอนด์นะครับต่อมาครับอุปกรณ์ ชิ้นที่สองนะครับคุณครูก็ คิดว่านักเรียนที่บ้านเนี่ยคงจะต้องมีนะครับคุณพ่อ น่าจะกินกาแฟนะครับก็เลยนำกาแฟนะครับมาใช้ในการสร้างสรรค์ผลงานในครั้งนี้นะครับอุปกรณ์ชิ้นที่สองต่อมาสามนะครับก็เป็น จานสีนะครับ อ่าจานสีนักเรียนก็มีนะครับที่บ้าน นะอ่าหรือว่าไม่มีจานสีก็จานวัสดุอื่นก็ได้ครับที่สามารถใส่สีได้นะครับต่อมาครับก็เป็นพู่กันนะครับ พู่กันก็เบอร์ใหญ่ก็ประมาณเบอร์แปดเบอร์สิบสองนะครับเราจะระบาย พื้นที่กว้างวงกลมพื้นที่กว้างนะครับแล้วก็ต่อมาครับพู่กัน เบอร์ประมาณ เบอร์สี่นะครับเบอร์หก เราระบายพื้นที่เล็กๆนะครับ วงกลมเล็กๆด้านในนะครับ ต่อมาก็ เป็น อุปกรณ์ใส่น้ำ นะครับหรือว่าถังน้ำแล้วแต่นักเรียนจะมีแก้ว มีวัสดุอื่นๆก็ได้นะครับนำมาใส่น้ำนะครับ ต่อมาก็เป็น ปากกานะครับปากกานี้ก็ใช้ตัดเส้น เมื่อเราร่างเสร็จแล้วก็ตัดเส้นนิดนึงนะครับแล้วก็ดินสอ ดินสอแรงเงานะครับ อาจจะเป็นตั้งแต่ สอง บี ขึ้นไปนะครับ สอง บี สี่ บี ห้า บี หก บี อ่าแล้วก็ อี อี นะครับก็ใช้ได้นะครับ อ่านะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการสร้างงานนะครับการสร้างงานนะครับนักเรียนก็ ตีกรอบเหมือนเดิมครับขนาดหนึ่งเซนเหมือนเดิมเหมือนชิ้นที่หนึ่งนะครับด้านล่างก็ตีเหมือนเดิม นะครับความสูงก็ขึ้นไปสองเซน นะครับด้านหน้าก็เขียนว่างานชิ้นที่สองชื่อสกุลชั้นเลขที่แล้วก็โรงเรียนด้านล่าง ต่อมาด้านซ้ายมือก็เป็นเรื่องนะครับ เรื่องที่เราจะวาดกันก็คือ รูปร่างพื้นฐาน ภาพบุคลิกลักษณะตัวละคร นะครับเรามาวาดรูปร่างพื้นฐานซึ่งเป็นรูปวงกลมนะครับ นักเรียนก็ ใช้ดินสอนะครับดินสอร่างก่อนนะครับดินสอจะเป็นดินสอร่างก็คือ สอง บี ก็ได้ครับอ่า สอง บี ก็ได้นะครับเราก็เริ่มร่าง วงกลม อ่าวงใหญ่ก่อนก็ได้ครับวงกลมวงใหญ่นะครับ แล้วก็ ร่างไปให้ นะครับดูแล้วจัดภาพให้ ตัวหน้ากระดาษนะครับนะวงใหญ่ วันนั้นในการร่างเนี่ยก็ ดูแล้วให้ ตาเนี่ยมันหมุนไปรอบๆงานนะครับรอบๆชิ้นงานร่าง ร่างชิ้นที่หนึ่งแล้ว อ่าอยู่ด้านล่างชิ้นที่สองก็จะอยู่ด้านบนรูปที่สามก็อยู่ด้าน ขวาซ้ายมือนะครับ นะรูปที่สี่ก็จะดูด้านขวามือแล้วแต่คือให้มันหมุนนะครับ ต่อมาเราก็เริ่มร่างวงเล็กลงไปนะครับ อ่าวงเล็กลงไป นะเล็กลงไปเรื่อยๆนะครับจนถึงเล็กสุดนะครับ แต่นักเรียนครูย้ำว่าขอให้ร่างกลมที่สุดนะครับเพื่อฝึกมือเรา นะครับฝึกมือเรานะ ต่อมาครับ หลังจากนั้นก็เราเริ่ม พอร่างเสร็จเราก็เริ่ม ผสมกาแฟนะครับ อ่ากาแฟเราก็ ผสมสามน้ำหนักนะครับเดี๋ยวครูมีคลิปวิดีโออยู่แล้วนะครับ ผสมตามน้ำหนักก็คือน้ำหนักอ่อนนะครับ น้ำหนักอ่อนน้ำหนักแรก น้ำหนักอ่อนเนี่ยน้ำจะเยอะนะครับสีในการผสมก็เหมือนกับสีน้ำ น้ำหนักอ่อนเนี่ยน้ำจะเยอะนะครับ ใส่น้ำเยอะหน่อยสีมันก็จะจางนะครับต่อมาน้ำหนักที่สองก็ น้ำน้อยลงไปกว่า สีอันแรกนะครับน้ำน้อยลงไปสีก็จะเข้มขึ้นมานิดนึงนะครับเข้มขึ้นมานิดนึงต่อมาน้ำหนักที่สามก็ น้ำน้อย ลงไปอีกนะครับน้ำน้อยเยอะลงไปอีกสีก็จะเข้มขึ้นนะครับก็จะทำให้ภาพนั้นดูแล้วลึกลงไปนะครับดูแล้วมีระยะนะครับ นะอยากให้ นอกจากเรียนร่างแล้วก็อยากให้สร้าง ขึ้นมาเป็นงานศิลปะ ชิ้นหนึ่งนะครับ นะในงานชิ้นนี้ อ่า นะครับ เสร็จแล้วเมื่อผสมสีเสร็จแล้วนะครับ ก็ นำมาระบายนะครับ นะทั้ง สีอันแรกก็คือสี สีอ่อนนะครับ อันที่สองก็คือสีกลาง อันที่สามก็คือสีเข้มนะครับ ลูกก็มาเอานำมาระบายเลย เริ่มจากสีอ่อนก่อนนะครับอ่าก็ระบายสีอ่อนไปหมด นะตรงไหนที่เป็นสีอ่อนก็คือวงกลมวงใหญ่นะครับ ส่วนมากสีอ่อนนะวงกลมวงใหญ่ ต่อมาสีกลางครับ ก็เป็นวงกลมวงเล็กลงไปนะครับ เล็กลงไปกว่าวงใหญ่นะครับอ่าก็นักเรียนสังเกตนะครับ ต่อมาสีเข้ม น้ำหนักเข้มสุดก็คือจะ สีอ่าเป็นวงกลมวงเล็กๆนะครับ ที่อยู่ลึกๆไกลๆนะครับ วงเล็กๆนะครับนะอ่าเมื่อเราระบายสีเสร็จแล้วนะครับ เราก็ มาใช้ดินสอนะครับ ดินสออ่าแรงเงา แรงเงา ภาพพื้นหลังเลยนะครับ แรงเงาพื้นหลังนะตามภาพเลย แรงเงาพื้นหลังนะครับ แล้วก็ ในช่องว่างบางส่วน นักเรียนอาจจะใส่เส้นไปได้ครับ เส้นที่เรา นำเส้นจากผลงานชิ้นที่หนึ่ง มาใส่ในงานชิ้นที่สองนะครับ เช่นเส้นอะไรบ้าง มีเส้น ตรงแนวตั้ง เส้นตรงแนวนอน เส้นเฉียงนะครับนำมาใส่เพื่อให้ดูมัน เข้าเป็น จินตนาการของเรานะครับ เข้าไปสู่จินตนาการงานที่ดูแล้วแปลกใหม่นะครับ เป็นของเรานะเพราะฉะนั้นวงกลมเนี่ยไม่ต้องตามครูก็ได้นะครับ นะไม่ต้องตามครูอาจจะ จัดให้มันเหมาะสมกับหน้ากระดาษนะครับ นะก็ นักเรียน คงจะเห็นชิ้นงานแล้วนะครับ ก็ สามารถที่จะดูเป็นแนวทางได้นะครับ เดี๋ยวครูจะมีคลิปวิดีโอ ให้นักเรียนดูอีกทีนะครับ ก็ชิ้นที่สองก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ